อ่านะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปชม อ่าวัวลานของนัดนะครับหนองขาวครับซึ่งอยู่ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็มี หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าตัวหกตัวเล็กนะอ่าเดี๋ยวให้นัดอธิบายทีละตัวว่า อ่าได้มายังไงปีไหนแล้วก็ผลงานเป็นยังไงอ่าเริ่มตัวแรกก่อนตัวไหนก่อนก็ได้
นี่อะไรพี่
อ่าตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้ด่างด่างคุณแผนครับ
ด่างขุนแผน
ครับ
อ่าดูดูท่านมาทางนี้ดีกว่ามันมันย้อนแสง เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็น
โอ๊กจับไปเดี๋ยว นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแสงนิดนึงกัน พอมองเห็นไหมเนี่ย อ่ะพอพอได้อยู่อ่ะตัวนี้ชื่อด่างขุนแผนนะ
ครับพี่
เป็นเป็นวัวจากไหนครับเนี่ย
เป็นวัวเข้ากวดครับเข้าสลาพนมทวนครับพี่
อืม ได้ได้มานานนะครับเนี่ย
นี่ได้ประมาณปีด้วยครับจะชนปีแล้วครับ
ชนปีนะเป็นเป็นเป็นวัวบ่าบ่าไหน
ก็บ้านนอกครับจะเน้นเน้นนอกแต่บ้า
เน้นนอกนะ
บ้าขายก็ใส่ได้ครับ
อืมบาคารก็ใช้ได้
ครับ
แต่ที่เขาถนัดก็คือบ่าบ่านอกกันเนาะ
ใช่ครับ
อืมต่างขุนแผนนี่ ซื้อมาแพงไหม
ไอ้แพทย์นี่สื่อแสนสามห้าพันครับพี่
แสนสามห้าพันเนาะ
ครับ
อืมผลงานอยู่ที่เจ้าของเก่าเป็นไง
ก็อยู่ประมาณอยู่นู้นก็ชนะมาสองเที่ยวครับ สองสามเที่ยวแล้วก็มาพูก มาพูกนี้ ก็มีก็แพ้แต่แพ้หลายรอบพี่แพ้เยอะ
ก็คือแพ้แต่คือเราก็ประทับใจประทับใจอยู่
ครับ ครับก็ซื้อมาเนี่ยนะครับ
อืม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 แล้วเราตอนมาอยู่ตอนตอนมาอยู่กับเรานี่สนามล่าล่าสุดที่เป็นไง
แล้วก็ ล่าสุดไปพูกนี้เจอเจอชุดดีเลยพี่พูกคือลองแซน
เลอ
แต่แต่แพ้ครับล่าสุดที่แพ้
อ๋อล่าสุดที่แพ้อ๋อที่ยัง
เพราะว่าซื้อมาติดโควิดเลยครับแล้วก็เลี้ยงกันมาแล้วก็เพิ่งมาออกพูก พูกล่าสุดนี่คือแพ้
อื
เจอชุดดีเลย
มเจอชุดดีก็เลยแพ้ไป
ครับ
อ๋อกี่รอบแพ้
ขึ้นนั้น น่าจะได้ประมาณ สามสิบแปดรอบพี่ประมาณนั้นท่านประมาณสามสิบแปดรอบ
เหรอ อ๋อ
คานดีคานดีเลี้ยงกันเยอะเสียกันเยอะ
อืมแพ้วัวที่ไหนบอกได้
แพ้ห้องชุดดอนยี่ก้อครับ
โดยยี่กอกใช่ไหม
ครับ
ครับครับครับเอาโอเคนี่ครับด่างขุนแผนตัวแรกนะครับเอาตัวต่อไป นะครับ
ตัวนี้เพิ่งซื้อไม่เลยพี่ยังสภาพยังไม่ค่อยสมบูรณ์เลยเพิ่งซื้อมาได้
ตัวนี้ซื้อไหม อ่าตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
อาทิตย์หนึ่ง อันนี้ด่างวาเลนไทน์ครับซื้อวันที่สิบสี่กุมภาเลย
เมื่อไม่นานนี่เอง
ครับ
เป็นวัวที่ไหน
เป็นวัวห้องน้องๆอยู่หลังสมอพนมทวนพี่
อืมวัวพนมทวนเป็นเป็นบ่าไหนเนี่ย
ครับ ถูกบ้าครับแต่นอกตอนที่ผมเห็นนี่ยังไม่เคยเห็นนอกแต่ตอนซื้อมา
เป็นบ่าไหน
บ้าบ้ารอครับ
บ่ารองใช่ไหม
ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีตัวนี้แล้วพี่
อ๋อตอนนั้นนั้นก็นอกหมดเลยเนี่ยนี่เป็นบ่ารองตัวเดียวแล้วแล้วแล้วตอนที่อยู่กับเจ้าของเก่าที่เราไปเห็นที่สนามเนี่ยบ่ารองนี่เขาชนะหรือแพ้เนี่ย
ครับ ครับ น้องน้องเพิ่งซื้อมาพี่ตอนแรกมันอ้วนแล้วก็น้องเพิ่งมาเลี้ยงแล้วก็ก็ซ้อมอยู่กับผมอย่างนี้แหละแล้วก็ล่าสุดมาตั้งบ้านรองชุดผม
อืม
ชนะก็เลยข้อซื้อน้องมาข้อปันน้องมาเลี้ยง
อืม แพงไหมตัวนี้
ต้นนี้ซื้อหกหมื่นก็กว่าครับ
หกหมื่นกว่า
ไม่ค่อยไม่ค่อยแพงมาก
อืม
ครับ
เปิดเปิดสนามที่หลังโควิดที่ยังแข่งยังลองแข่งยัง
ยังเลยพี่เพิ่งเพิ่งมาอาทิตย์อาทิตย์
ยังนะ เพิ่งมาสิบสี่วันที่สี่ที่มา
วันที่สิบสี่ที่ผ่านมาครับ
สิบสี่ที่ผ่านมานี่ก็ไม่ไม่กี่วันนะเนาะ
ใช่ครับ
อืมเกือบเดือนก็ยังไม่ได้ลองเนาะ
ครับ
แล้วมีโปรแกรมจะลงไหมยัง
วันที่ยี่สิบห้านี่ครับ
ยี่ห้านี่ลงนะ
โคบาน
อ๋อที่ว่าที่เราขวัญนะนะ
เราขวัญ ครับ
อ๋อโอเคนะครับติดตามผลงานนะครับตัวนี้อ่าตัวต่อไปครับ
ครับ ตัวนี้ไอ ออโต้ครับ
อ่าดางออโต้นะครับตัวนี้
ด่างออโต้ ครับตัวนี้ก็หลักๆเลย
อืม
เป็นตัวหลักๆเลย
ตัวนี้ได้มานานยังตัวนี้
ตัวนี้ก็จะอยู่ครบสองปีแล้วพี่
ครบสองปี
ครับตัวนี้จะครบสองปี
ซื้อช่วงโควิดใช่ไหม
ตัวนี้ซื้อซื้อซื้อ
ซื้อก่อน
ครับซื้อชุดแรกๆเลย
ที่แรกเลยเนาะ
ครับ
ด่างออโต้ที่เราที่ว่าเริ่มเล่นที่ว่าเริ่มเล่นนะเนาะ
ใช่ใช่พี่
อืมตัวนี้
มาเริ่มชุดจริงๆจังๆตัวนี้เป็นวัวที่ตามบ้านที่น้องข้าวนี่นะครับ
เป็นวัวของของที่ไหนนะ อธิบาย น้องขาวเนี่ยเนาะ
ครับ
อืมเป็นวัวนอกอืมตัวนี้ก็ซื้อมาก็
ครับ
แพงไหมตัวนี้แพงราคา
ไม่ ตัวนี้ซื้อไม่ค่อยแพงครับซื้อเจ็ดหมื่นกว่าบาท
เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะ
ครับ
ผลงาน
ก็ตอนอยู่เจ้าของเก่าก็ ห้าหกเที่ยวพี่ชนะ แล้วก็
อ๋อ
ล่าสุดที่ว่าอยู่เจ้าของเก่าก่อนที่ผมจะใจนี้นะก่อนที่ผมจะเจอ
ครับครับ
ล่าสุดแพ้แต่แพ้ร้อยก็รอบ
อื
ก็ซื้อมา
ม
ซื้อมามาอยู่กับผมก็ สามสี่เที่ยวยังไม่แพ้เลย
สี่สี่สี่สนามยังไม่แพ้เลย
ครับ
อืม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 ก็ถือว่าเป็นวัวที่น่าจะ
สามสี่เที่ยว
น่าจะปั้นขึ้นนะพูดง่ายๆเนาะ
ครับ ครับ
อืมอืมอืม
ก็ตัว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 หลักเลยพี่ตัวสู้หลักเลยแหละ
เลย
ตัวสู้เลยแหละ
อืมด่างออโต้เนาะ
ครับ
ครับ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 โอเคอ่ะ
ครับพี่
อ่ะตัวไหนต่อ
ตัวนู้น ก็ ซื้อมาเมื่องานประจำปีวัดหนองกระทุ่มครับ
นี่วัวที่ไหนครับเนี่ย
ตัวนู้นวัวไผ่งามห้วยกระเจ้าพี่
วัวหัวกระเจ้าใช่ไหม
ตัวแพนะ ครับ
อืมชื่อชื่อเขาชื่ออะไร
สบายแพครับ
สบายแพรใช่ไหมอ๋อสบายแพร
ครับ ครับ
อืมอืม ซื้อมาแพงไหมตัวนี้
ตัวนี้ซื้อแสนเดียวครับ
แสนเดียว
ครับ
วัวนอกเหมือนกัน
ตอนตอนตอนซื้อชนะคืนนอกกระทุ่มเลยชนะนอก
อืม
ครับแต่แพ้นี่เป็นหลักๆเป็นวัวตั้งบ้าซ้ำครับซ้ำเก่ง
อ๋อเป็นบาสามใช่ไหม
ครับครับ
โอ้ถ้าบาสามเก่งนี่ก็โอ้ใช้ได้เลยเนาะ
ครับเป็นงัวนิ่งพี่เป็นงัวนิ่ง
อืม อืม
วิ่งวิ่งนิ่ง
แต่เราก็มีวัวรองตัวเดียว
ใช่ใช่พี่
มันมันมันบาสามก็ยังใช้ประโยชน์ได้น้อยอ่ะ
ครับแต่ตอนซื้อก็ซื้อซื้อแพ้เป็นบ้านนอกมา
เออ เออ
ครับแต่
แล้วแล้วลองผูกนอกเออตอนตอนตอนซื้อเนี่ยเป็นนอกใช่ไหม
ตอนซื้อชนะนอกมาเลยพี่
ถ้านอกมาเลยถ้าเราก็เล่นนอกก็น่าจะเล่นได้นะนะ
ครับแต่ส่วนใหญ่จะตั้งซ้ำ
เออ ตั้งสามใช่ไหม
ครับพวกยืมมั้งอะไรมั้งก็ยืมไปทำซ้ำ
อื ม เอาให้พวกทีมงานน่ะใครอยากเป็นขาดสามก็เอาสามไปใส่สามได้เลยตัวเนี้ย
ครับ ครับบ้าบ้าบ้าคานให้ห่วงพี่
อืมโอ้
นิ่ง
โห
ครับ
โอเคสบายแพ้นะครับตัวนี้อ่าโอเคครับอ่าตัวต่อไป
ตัวนี้เพิ่งซื้อพี่เคมาครับพี่เคไฮเทค
อ่าเดี๋ยวเราไปหามุมกล้องก่อน อ่านะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้พระจันทร์เสี้ยวครับ
พระจันทร์เสี้ยวนะครับที่บอกว่าตัวนี้นะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ที่ว่าเอาเรื่องกันราคาตัวนี้
ครับ ครับ ซื้อแสนหกครับ
เออตัวนี้แสนหกพระจันทร์เขี้ยวนะครับได้ได้มากี่ปีแล้วตัวนี้
สองสามเดือนเนี่ยพี่
ไม่นานนี่เองนะ
ครับซื้อสองสามเดือนตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเปิดนะครับ
แต่เราเปิดเนี่ยนะ
ครับเปิดเปิดฤดูกาลเล่นกันนี่แหละ
อืม
ครับพี่
วัวที่ไหน
ต้นนี้เป็นลูกเกิด ลูกเกิดพี่เอน้องห้อยปานบุรีครับ
อ๋อวัวมาจากประจวบนะตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้ลูกเกิดพี่เอครับผู้ใหญ่เลินเอามาผู้ใหญ่เลินซื้อมา
อืมอืม อืมอืมอืม
ครับ
เป็นบานอกเหมือนกัน
นอกครับแต่นี้ทุกบ้าพี่
ในทุกบา
ใช่ครับได้ทุกบ้า
แต่ที่เราลองที่เราลองมาอยู่กับเราก็คือนอก
นอกครับ
ลองลองเคยยังบาลองเคยลองยัง
ป้าลองตอนอยู่นู้นตั้งลองครับแต่มาอยู่กับผมนี้ยัง
ยังใช่ไหม
ครับเพราะมันไม่มีชุดไงพี่
งอมันไม่มีชุด
เราเราเราโตโตไง
อืมมันไม่มีชุดเนาะก็ต้องเป็นเล่นเป็นนอกไปเลย
ครับ ครับ ครับก็ตั้งใจมาไว้พวกนอก
อืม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 
ใช่ครับพี่
ครับตัวนี้ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับตัวนี้นะครับ
ครับ
อายุเขาประมาณเท่าไหร่ สามสามปีนะ
ประมาณสองปีพี่จะจะชนสองปี
สองปีเนาะ อืม
ครับ
รุ่นเล็กกันเนาะนี่เล่นรุ่นเล็กกำลัง
ใช่ใช่กำลังเล่นเลยครับ
เออกำลังเล่นเลยตัวนี้นะครับ
ครับ กำลังเล่น
นะครับโอเคครับอ่าตัวต่อไป
อันนี้มนต์ดำครับมนต์ดำ
มนต์ดำ
ครับ
มนต์ดำตัวขาวจะเรียกมนต์ดำ
<laughs> ครับ
<laughs> เป็นยังไงมวัววัวจากไหนเนี่ย
ตัวนี้ของพี่เก่งไรมะนาวกุยครับ
อ๋อวัวจากกุยบุรีอีกตัวนะครับได้ได้มานานนะครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะชนปีแล้วพี่
ชนปีแล้วใช่ไหม
น่าชนปีซื้อ
ซื้อช่วงโควิดพอดีนะ
ซื้อมาปุ๊บก็ปิดเลย
พอซื้อมาโควิด
ซื้อมาก็เลี้ยงยาวเลยพี่
เลี้ยงยาวเลย
ไม่ต้องซ้อมเลย
<laughs> ซ้อมไม่ได้ซ้อมเลย
ครับ ครับเพิ่งมาเริ่มเคี้ยวนี่แหละ
อืมเป็นวัวนอกใช่
ครับพี่
นอกเหมือนกัน
นอก
อืมแล้ว
ตัวนี้นอกเลย
ตัวนี้ลงสนามจริงยังตอนมาอยู่กับเราเนี่ย
ยังเลยครับไปแต่สอบไปห้าคูไม่ได้
อื
ไม่
ม
ครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้คูแต่ก็ซ้อมอยู่ตลอด
อืมแต่ซ้อมก็คือเป็นไงบ้างซ้อม
ก็ดีทุกครั้งพี่
ดีทุกครั้งเนาะ
ครับ
โอ
ประทับใจทุกค้รั้ง
นะครับนี่ครับตัว ต่อไปนะครับนะครับอ่ะ
ครับ
มีตัวด้านโน้นอยู่ด้านโน้นมี
ครับ ที่จะเป็นยุค
ตัวโน้นเนี่ยเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน
ไอชุดนั้นก็เป็นชุดแรกๆที่เลี้ยงนะพี่
ตัวแรกเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ
ชุดนั้นเป็นชุดที่เล่นแหละ
นี่ก็เป็นวัวของอาร์มเนี่ยตัวนี้ที่ว่าลูกลูกเกิดนะ
ครับตัวนี้ ใช่ตัวนี้เข้าไปอาร์มพี่
เนี่ยลูกเกิดเหล่าตะปูเนาะ
ครับตัวตัวนี้ตัวนี้เล่าพะเยาพี่
เหล่าตะปู เอาเหล่าพะเยาเออเหล่าพะเยาตัวทีนะครับเป็นเหล่าเหล่าพะเยาตัวนี้
ครับกำลังเนื้อห้อมเลยตัวนี้พวกตามกัน
อ่านะครับนี่ครับ รุ่นจิ๋วเขาเล่นกันรุ่นนี้เขาก็เล่นกันแล้วตัว
<laughs>
เออเขาเล่นเล็กๆทั้งนั้นเลยทุกวันเนี้ย
ครับ
อ่านี่ครับอีกชุดหนึ่ง นี่ครับอีกชุดหนึ่งนะครับนี่
ครับ ต้นตัวนี้ ไอ้ควันครับควันมงคล
ขวัญมงคล
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็ซื้อพี่ๆตามบ้านมาที่พี่ๆทางธรรมกาครับ
ก็คือวัวเพชรวัวกาวัวการเนี่ยเนาะ
ครับมาซ้อมที่บ้าน
อืม
ชอบก็ข้อซื้อพี่เขา
ได้มานานอย่างตัวนี้
ตัวนี้ก็ปีกว่าพี่
ปีกว่าเหมือนกัน
ครับตัวนี้ปีกว่า
อืมป่าป่ามานอกเหมือนกัน
ครับบ้านนอกบ้านนอกตัวนี้ได้ทุกบ้านครับ
ได้ทุกป่าเหมือนกัน
เป็นเหมือนเป็นตัวเป็นตัวอาจารย์ในบ้านเลยพี่
เป็นยังไง
ก็คือว่าไม่มีนอกก็ควันไม่มีไม่มีบ้านไหนก็ตัวนี้ครับพี่
<laughs> คือคือเขารับได้ทุกทุกอย่างมันนะ
ได้หมดครับ
หาตัวไหนไม่ได้ก็ขวัญนี่นะ
ครับไม่มีก็ควัน
เออขวัญไง
ตัวไหนไม่มีก็ควันอย่างเดียว
เออ
จนแข็งแรงครับพี่
นี่เมื่อคืนก็เอามันทับครับ
เมื่อคืนก็ทับ
เลอ
ซ้อมนะ
เมื่อคืนก็ทับเอง
อืม
ครับ
แต่ตั้งไปแล้วหน้าไส้ใน
ใช่ครับตั้งคานไปแล้วไล่ซิปแล้วก็เอาเอาพูกน้องอีก
เออดู ดูหน่วยก้านเขาก็ดีนะ
ครับแข็งแรงพี่
เออเออดูแข็งแรงมากเลย
ครับ
อืม ซื้อซื้อมาแพงกว่านี้
ตัวนี้ซื้อไม่ค่อยแพงครับซื้อสามหมื่นแปด
อืม
เป็นงัวซ้อมบ้านๆดาวลุงพี่ก็
อ๋อ ตัวเล็กซื้อตัวเล็กเลยนะ
ก็ย่ำๆกว่านี้หน่อยครับ
ยองคนนี้หน่อยนะประมาณนี้นะประมาณนี้
ครับ อ่าตัวตัวโตกันนั้นพี่
โตกันหน่อยใช่ไหม
ครับซื้อมาก็พอดีแหละ ก็มา
อืม
ออกผูกก็ไส้คานดีก็มาผูกหลานทุ่งสมอครับ
อ๋อ
ผวนรุด
บหลุด
ที่ว่านอกที่ว่าบ้าบ้าบ้าลองผวนรุดซ่ามาพี่คือนั้นตัวนี้แหละ
อ๋อตัวนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อืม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 ไอ้ขวัญไอ้ขวัญนะครับตัวนี้นะ
ใช่ ครับ
อ่ะตัวโน้น
ตัวนู้นไอ้ลายครับไอ้ลายลอยล้านผมเรียกลอยล้านอยู่
ลายเลยนะ
ลายลอยล้านพี่
ลายร้อยล้าน
ครับตัวนี้มันก็เล่นชุดเล็กอยู่แต่ปีนี้โตปล่อยฟุ้ง
เป็นเป็นวัวที่ไหนตัวนั้น
ตัวนี้ลูกเกิดน้องฉางครับบ้าพลอย
อ๋อวัวบ่อพลอย
ครับ
อืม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 
ตัวนี้ลูกเกิดน้องช้างพี่
นอกเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นบ้าคานครับ
เป็นบาคาร
แต่ปีนี้ร่างกายมันโตแต่อายุน้อยพี่
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้มันน่าจะมันก็จะชนสองปีเลยแต่พวกนี้มันจะ
เอ้ย
กว่าแล้ว
สองปีแล้วจะชน
ใช่พี่เพราะวัว
ตัว ตัวใหญ่เนาะ
ปีที่แล้วตัวตัวนิดเดียวครับ
เออ
แล้วปีนี้พอดีผมไปปล่อยไปปล่อยหลัวครับ
ทำไมโตมัน อ๋อไปปล่อยมันก็เลยกินเยอะเอาง่าย
ครับ โตมาคราวนี้ปีนี้คือไม่เล่นชุดใหญ่แล้ว
พุ่งเลยเนาะมันพุ่งเลยการไม่เล่นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่พี่ปีนี้คือไม่เล่นชุดใหญ่แล้ว
โอ้ หลายร้อยล้านนะครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวนี้พวกก็ตามมาอยู่หลายคนพี่
คือ เออผมว่ามัน หน่วยก้านก็โอเคนะผมว่าเนาะ
ครับ
โอ้
พวกตามมาอยู่หลายคน
อืม
ใช่พี่
ลอง เปิดโควิดนี่ได้ได้วิ่งยัง
ก็
หลังเนี่ยเมื่อเดือนสองเดือนเนี่ย
ตั้งสามตั้งสี่อยู่พี่ ครับก็ตั้งสามตั้งสี่อยู่
ตั้งสามตั้งสี่อยู่ใช่ไหม
ครับก็มีพวกยืมไปใส่บาซี่มั่งอะไรมั่ง
อ๋อก็โอเคอยู่ใช่ไหม
ครับ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ใช่ใช่พี่ เพิ่งเพิ่งจะเริ่มเริ่มมันมันตัวโตไงพี่แต่กระดูกมันยังมันยังสู้ชุดใหญ่ไม่ได้
เออ <laughs> กระดูกยังไม่ได้แต่ตัวโต
ใช่ครับตัวโตครับปล่อยฟูงครับพี่วัววัวปล่อยหลัวมา
เออ เออมันก็เลยทำให้มันโตเร็วเนาะมันพุ่งเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืมอืม
ปล่อยหลัวมา
ครับครับนี่คือไอ้ด่างร้อยล้านไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นพวกงัวไม่ไหมพี่
ใหม่ๆเนาะเพิ่งเอามาเอาเอามาปลูกกันเนาะ
ครับครับเอาเอามาฝึกกัน
เอามาฝึกกันเขาก็ประมาณนี้
ใช่พี่นุ่นพวกถ้าพวกไฟฟ้านะไอ้ด่างสันฟ้านั่นรูปอยู่ข้างใน
อ๋อเดี๋ยวไปดูด่างตาฟ้า
มีรูปได้มีรูปได้พี่เพื่อพี่ดู
ที่โดนเราปล่อยไปตัวแรกกันนะตัวนั้นนะ
ใช่ใช่พี่
ที่สองสองปล่อยไปเพื่อนนะเนาะ
ครับ
สองแสนห้านะ
ครับ
อันนี้ก็คอกคอกวัวคอกวัวลานของเราเนี่ยเนาะ
ครับนี่เขาว่าลาน
อ๋อ ก็คืนเอาไว้ที่นี่เนาะ
ก็คืออยู่นี่
อ๋อนะครับไปดูด่างสถานฟ้านี่คือข้อโบราณ
ครับ
ของนัดนะ
นี่
นัดหนองขาว นี่นะนี่นะนี่สบายแพรนะ
นี่นี่ นี่นี่เพครับซื้อสิบเอ็ดกุมภา มันจะมีบอกมั้ยพี่
อ๋อไอ้แพรตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ใช่
อ๋อนี่ครับลูกของไอ้แพรที่เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมผู้ชม
ครับ
ซื้อมาค่าตัวแสนสิบเอ็ดกุมภาหกสามนะครับ
ครับหกสามหกสี่จะเข้าต้องปีแล้วพี่ไอ้พวกนี้ ครับนู่นในฝาอันนน
ดัง
ฝาน้ำรูปไม่ใช่วันซื้อพี่อันนี้รูป รูปคืนที่ชนะวันที่สิบหกเดือนเจ็ดหกสาม
อ๋อนี่คือด่างสถานฟ้าชนะ
ครับ
วัดหนองกระทุ่มสิบหกเดือนเจ็ดหกสาม
ครับแล้วก็ประมาณอีกสองสามวันก็ย้ายค่าย
ก็ย้ายค่ายไปนะที่ว่าขายไปสองแสนห้านะ
ครับแต่ถ้าสองรูปนี้รูปวันที่วันที่แปดเดือนสามหกสามพี่ วันที่ฟ้าทั้งรองชนะร้อยสิบรอบที่บ้านพี่ว่านครับ
อืม อ๋อครับที่ว่า
วัดบันไดทอง
ที่เพชรอะนะ
ใช่ครับ
อืมชนะไข่หวานปักตอกกันนะ
เฮ้ยไปไปเล่นลานพี่ว่านครับ
อ๋อไปเล่นร้านที่ไข่ไข่หวานปักตอกอะ
ครับไปเล่นลานพี่ว่านพี่
อ๋อไปเล่นที่ร้านที่โน่น
ครับแล้วถ้าพวกเนี้ยเพื่อเพทำซ้ำนะพี่มีอยู่มาแล้วรู้ปะ
อืม ก็อยู่หมดเลยนะ
ครับแล้วก็ไอ้โตพวกนอกขึ้นนั้นอยู่นู่น
อื
ไอ้โตนี่
ม
ครับก็เล่นกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่
ครับก็ถือว่าเป็น
ครับ
อีกคอกหนึ่งที่ ที่มีวัวนอกจะบอกว่าวัวนอกเยอะ
ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
เออแทบจะแทบจะวัวนอกแทบทั้งหมดอะ
ครับ
มีวัวลานรู้สึกจะมีวัววัวรองตัวเดียวไอ้ไอ้ไอ้สบายแพรที่เป็นวัวรองอะนะ
อัน อ่าไอ้พวยพวยพวยด่างนะไอ้ด่างดำตัวไม่
เออ อืม
ใช่ครับ
นอกนั้นก็เป็นนอกหมดเลย
ครับส่วนใหญ่จะเน้นเน้นนอกพี่
ครับครับ อืมอืม นี่คือนี่คือ ผ้านะผ้าขาวม้าที่ซื้อซื้อให้เขาเป็นเกียรติยศของเขาเนาะ
ใช่ครับ ครับ
พอชนะเสร็จแล้วก็ซื้อให้เนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นของ ก็แทบทุกตัวเนาะนี่เนาะ
ใช่ใช่พี่มีอยู่ห้องโน้นนี่อะไร
อืม
ห้าไปมั้งอะไรมั้งครับ
อืม ครับครับ อืม ไม้ประดู่เลยไม้ประดู่ไม่แดงเนี่ย
ประดูทั้งหมดครับ
โอ้โหไม้ประดู่เลยนะครับ
ประดู
คอกโบราณใช่ไม้ประดู่ทำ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 รั้ว
<laughs> ประดูหมดเลย
โอ้ตายตายที่บ้านผมไม่มีประดู่เลยเนี่ย
ครับนี่
<laughs> ขอแบ่งไว้หน่อยไหมประดู่
<laughs> เพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จครับ
เพิ่งเสร็จใช่ไหม
ครับตอนแรกอยู่ของน้านี่ย้ายมานี่
นัดหนองขาวเนาะที่เวลาออกออกลานเนาะ
ครับพี่
ทีมนัดหนองขาวอ่า
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็พาทุกท่านไปชมอ่าวัวลานของของนัดอ่าของเนสนะครับที่อยู่ตรงนี้ ประมาณตัวนี้ห้าตัวตัวนั้นอีกสามสามตัวนะครับสองตัวสามตัว นะครับก็ เป็นวัวนอกแทบทั้งหมดเลย นะถือว่าเป็นข้อข้อหนึ่งที่เป็นวัวนอกนะครับก็ติดตามผลงานใครที่เป็นแฟนคลับของนัดอ่าหนองขาวก็ติดตามผลงานที่สนามได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณเนสนะครับนัดแล้วก็อาร์มมากๆนะครับที่กรุณามานั่งพูดคุยเกี่ยวกับโบราณนะครับ ซึ่งทางช่องก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ